ดีค่ะ มาดามขอนแก่นพบพี่พบน้องกับวันอาทิตย์นะคะ วันอาทิตย์มาอัปเดต EP 10 จ้า พี่น้องจ้า จากที่เบิ่งในคลิปนี้เนาะ EP 10 ก็จะเห็นความแตกต่างนะพี่น้องเนาะ ที่เห็นในคลิปนี้ก็ได้แอมครัวเนาะค่ะเนาะได้แอมครัวแล้ว EP 10 จ้าได้แอมครัวแล้วเนาะมาดามก็เลยมาอัปเดต ความเคลื่อนไหว การสร้างเถียงนาน้อยชลประทานเนาะพี่น้องจ้าเดี๋ยวพาพี่น้องไปเบิ่งบรรยากาศ ข้างในเนาะว่าเพิ่นแอมเพิ่นเฮ็ดหยังไปฮอดไสแล้วจ้า ขอบคุณค่ะ ไปค่ะ ตามกันไปเลยจ้า จากที่เห็นเนาะพี่น้องเนาะตอนนี้ช่างเพิ่นก็ได้ใส่คิ้วเนาะแล้วก็ แอมทั้งครัวทั้งหยังเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวมาดามพาพี่พาน้องขึ้นไปเทิงๆจ้า ไปกันเลยจ้ะพี่น้องขึ้นไปเทิงนำกันจ้ะ อาจสิสั่นๆแหน่เด้อพี่น้องเด้อเพราะว่า คือเก่าจ้ะขากล้องบ่ได้เอามา ตรงนี้อาจจะเป็นครัวเนาะพี่น้องเนาะ อันนี้ย้ายให้เป็นครัววะเนี่ย ไอ้สอน ก็บ่ได้ยินพี่น้อง อันนี้ไม่ได้เป็นครัวเตี๋ยวมองเนี่ย
วัน
อันนี้ครัวจ้ะพี่น้องครัว นี่เป็นครัว ถัดมานี่เป็นห้องน้ำแล้วพี่น้องแต่ว่าเพิ่น ผิดพลาดทางเทคนิคเพราะเพิ่นกำลังเจาะรูระบายเนาะพี่น้องเนาะครัว เจาะรูระบายค่ะ นี่คือห้องน้ำเนาะ จ้ะ เพิ่นก็ได้แอมครัวกับห้องน้ำแล้วเนาะพี่น้องเนาะ บรรยากาศสิ แดดร้อนในจักหน่อยเพราะว่าสวยแล้วพี่น้อง2 โมงกว่าแล้วจ้ะ อันนี้เป็นบรรยากาศข้างในพี่น้องในห้อง อึ๊บ ในห้องก็กว้างมากเลยพี่น้องเอ้ยกว้าง ข้างนอกก็ เลี้ยวออกไปข้างนอกเนี่ย ก็เห็นหมดแล้วค่ะสวนชลประทานอ้าวมันผู้ใดมานั่งอยู่แถวนี้ แปลนมาตรงน้ำให้ไกล เดี๋ยวไปข้างนอกก็จะเป็นบรรยากาศบ้านสวนชลประทานพูนฝั่งพูนก็จะเป็นชลประทานพี่น้องจ๋า อันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศข้างในห้องเนาะพี่น้องเนาะ ไว้สำหรับนอนพักผ่อนเนาะคะเนาะ ที่เห็นพุ่นก็จะเป็นห้องครัวกับห้องน้ำพี่น้อง ห้องครัวกับห้องน้ำก็สิติดกันจ้ะ ช่างเพิ่นก็ได้แอ้มแล้วแล้วก็ ตีฝ้าตีหยังอัดบ่ให้ขี้เกียจ กับแก้เข้าไปพี่น้องแต่ว่าข้างเทิงว่าก็บ่ทันได้ตีแล้วเนาะก็ เฮ็ดงานต่อ เนื่องค่ะพี่น้องจ๋าเฮ็ดงานแบบต่อเนื่อง เฮ็ดไปเรื่อยๆพี่น้องใกล้สิเป็นรูปเป็นร่างแล้วล่ะเฮ็ดไปเรื่อยๆค่ะ อันนี้อยู่เทิงเถียงนาพี่น้องเหลียวลงไปนี่สิโอ้ย วิวบรรยากาศดีขนาดลมเย็นสวยๆอยู่พี่น้อง ไปเข้าไปเบิ่งบรรยากาศรอบนอกกันจ้าบรรยากาศรอบนอกเนาะค่ะเนาะนี่ก็สิเป็นบรรยากาศรอบนอก ช่างเพิ่นก็ตีคิ้ว ข้างหลังนี่เพิ่นก็ใส่หางลิ้นแล้วข้างหลังนี่เพิ่นก็ใส่หางลิ้นแล้วเนาะ นี่คือบรรยากาศรอบนอกพี่น้องไป พาพี่น้องย่างไปเบิ่งรอบๆทางข้างพูนทาง เล้าเป็ดเล้าไก่ บรรยากาศดีดีพี่น้องหวานฝนตกเนาะ ฝนตก โอ้ จืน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  เอาเป็ดเอาไก่เข้าคอกแล้ว พาพี่พาน้องมาชมบรรยากาศเถียงนาน้อยบ้านสวนเนาะพี่น้องเนาะมาอัปเดต EP 10จ้ะมาอัปเดต EP 10มาอัปเดตความเคลื่อนไหวว่าเถียงนาน้อยบ้านสวนไปฮอดไสแล้วเนาะพี่น้องเนาะ อัปเดตไปเรื่อยๆจ้ะพี่น้องจ้ะอัปเดตไปเรื่อยๆ บรรยากาศดีดีมื้อนี้ท้องฟ้าปลอดโปร่งแจ่มใสดีพี่น้องท้องฟ้าปลอดโปร่งแจ่มใสดีมากเลย คาดว่า ฝนบ่เป็นตาตกพี่น้องจ๋าแต่ว่าในข่าวเนาะกรมอุตุว่าสิมีพายุเข้าเด้อพี่น้องมื้อนี้ล่ะว่าซั่นว่าเพิ่นว่า ดูแลสุขภาพกันเด้อพี่น้องจ๋าดูแลสุขภาพ พาพี่พาน้องมาชมบรรยากาศ ทางเข้าปากทางสวนกะ แปลนแล้วพี่น้องเพิ่นตัดกกไม้ลงเพิ่นถางหญ้าลงเนาะ กะแปลนแล้วบัดนี้มาดามว่ามื้อใดวันหยุดสิมา ลงปลูกดอกไม้อยู่จ้ะ เบิ่ง วันว่างวันหยุดก่อนเนาะ เสาร์อาทิตย์นี่ก็ไวไวแป๊บเดียวก็ฮอดวันจันทร์อีกแล้วพี่น้องจ้า วันหยุดของเรานี่มันช่างแสนสั้นเหลือเกินเนาะ เดี๋ยวนี้วันหยุด ได้มา ลงปลูกดอกไม้เนาะพื้นที่มันกว้างพี่น้องพื้นที่มันกว้างหนาบริเวณหน้าสวนนี่ อาสิมาดามอยากปลูกดอกไม้ อยากปลูกผักสวนครัวนิดหน่อยเนาะพี่น้องเนาะ เพื่อได้มาเที่ยวมาเล่นแล้วก็ได้เด็ดใส่ต้มใส่แกงเนาะพี่น้องเนาะ คลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายค่ะพี่น้องจ๋าก็มาอัปเดตEP 10จ้ะ อัปเดตความเคลื่อนไหวการสร้างเถียงนาน้อยชลประทานเนาะพี่น้องเนาะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะคะ ขอบคุณสำหรับ FC เก่าและ FC ใหม่ ถ้า FC ท่านใดเพื่อนบ้านท่านใดที่มาดามยังบ่ได้ไปเยี่ยมไปเยียนก็ต้องขอโทษขออภัยด้วยนะคะ แต่ว่ามาดามไปค่ะ อาจสิไปช้าแน่เนาะพี่น้องเนาะเพราะว่าช่วงนี้มีภารกิจมีงานเข้ามาหลายก็เลยยังบ่ทันได้มีเวลาได้ไปเยี่ยมเนาะพี่น้องเนาะแต่ว่าก็ไปเยี่ยมแน่นอนค่ะพี่น้องจ๋า โอเคค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ต้องกล่าวคำว่าขอบคุณและก็สวัสดีนะคะ ที่เข้ามาติดตามรับชม Madam KhonKean ค่ะ สวัสดีค่ะ ไว้เจอกันคลิปหน้าจ้า